จากการที่เอเย่นพูดถึงว่ามีนักเตะไทยอยู่คนหนึ่งที่พอจะไปเล่นเจลีกได้ไม่ใช่ใครเลยก็คือเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรที่สำคัญก็คือว่าเขาได้พูดถึงว่าสไตล์แบบคาซึกิ ฟูไกของคอนซาโดเรซัปโปโรมันก็ประจวบเหมาะไปหมดนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าคาซึกิ ฟูไกนั้นปิดฤดูกาลเจลีกครั้งนี้ก็จะแขวนสตั๊ดเพราะว่าอาการบาดเจ็บเรื้อรังที่เข่าและเขาจะผันตัวไปเป็นโค้ชอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในญี่ปุ่นเนี่ยทางเจลีกเนี่ยก็มีข่าวว่าต้องการนักเตะไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเตะทางแบ็กซ้ายหรือตัวริมเส้นพวกนี้ ถ้าย้อนหลังไปก็คือว่าธีราทรนั้นเคยทำผลงานเอาไว้ในการที่อยู่วินเซลโกเบแล้วก็โยโกฮาม่าเอฟมารินอสโดยเฉพาะอย่างยิ่งโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนี้ธีราทรได้ร่วมกันพาทีมคว้าแชมป์อีกด้วย ทางเจลีกก็เลยต้องการนักเตะไทยและก็อีกส่วนหนึ่ง ก็ต้องการนักเตะที่อายุน้อยๆไม่ต้องมากพอที่จะไปฝึกได้จากการที่มีข่าวออกมาแบบนี้ทุกคนก็หันกลับไปมองที่ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรเลยนะครับว่าจะมีโอกาสไปเจลีกหรือไม่แต่ที่สำคัญที่สุดตอนนี้ทางสื่อญี่ปุ่นได้ประโคมข่าวออกมาก็เอาข้อมูลมาจากไทยนี่แหละจริงๆเขาก็ไม่ได้รู้จักธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรแต่ว่าทางไทยนั้นพูดถึงทางสื่อญี่ปุ่นก็เลยเอาไปประโคมข่าวไปตีข่าวกันว่าธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรเนี่ยจะมีโอกาสมาเล่นเจลีกที่สำคัญที่หลายคนนั้นสนใจทางญี่ปุ่นสนใจเนี่ยมันมีการเปรียบเทียบกับคาซึกิ ฟูไกนี่แหละทำให้ทางสื่อญี่ปุ่นนั้นสนใจเพราะว่าคาซึกิ ฟูไกนั้นเป็นนักเตะกองกลางของคอนซาโดเรซัปโปโรที่มีฝีมือดีคนหนึ่งในสมัยก่อนเนี่ยเคยมีข่าวที่ทีมอื่นมาขอแต่ว่า คาซึกิ ฟูไกไม่ได้ไปแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวเองบาดเจ็บตลอดเนี่ยก็ไม่อยากไปไหนอยากอยู่ที่ คอนซาโดเรซัปโปโรต่อไปเมื่อมีการเปรียบเทียบโดยเอาธนวัฒน์มาเปรียบเทียบเนี่ยสื่อก็เลยให้ความสนใจกับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรแล้วก็คาซึกิ ฟูไกเกมสุดท้ายที่คอนซาโดเรซัปโปโรเจอกับเอฮิเมะ FC ก่อนปิดฤดูกาลเนี่ยก็คาดว่าคาซึกิ ฟูไก จะลงในการที่ซัปโปโรจัดแมตช์อำลาให้คาซึกิ ฟูไกเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องบอกว่าทางญี่ปุ่นเริ่มขยับเหมือนกันกับนักเตะรายนี้คือธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรทราบกันอยู่ว่าความสามารถของเจ้าการนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยเป็นนักเตะสไตล์ยุโรปที่สำคัญเกือบจะได้เล่นในพรีเมียร์ลีกอีกด้วยถ้าไม่มีอาการบาดเจ็บก่อนมาตอนหลังนี้ผลงานดีขึ้นและเป็นกำลังหลักให้กับทีมชาติไทยแล้วก็ ยิงประตูให้กับทีมชาติไทยได้ในเกมที่เจอกับศรีลังกาเรียกกันว่าสวยงามจริงๆสไตล์คล้ายๆกับฟูไกนี่แหละที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้อยู่กับราชบุรี FC เนี่ยยิงไป4ประตูแล้วก็2แอสซิสต์และฤดูกาลนี้ของไทยลีกนั้นทำไปอีก2ประตูที่สำคัญที่สุดเนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทางญี่ปุ่นอาจจะมองก็ได้ก็คือว่าเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรได้ลงเล่นใน AFC Champions League อีกด้วยเพราะว่าราชบุรี FC นั้นได้เล่นใน ACL 2 ก็อย่างที่เห็นนะครับนักเตะดังๆที่ทางญี่ปุ่นเอาไปตั้งแต่ชนาธิปธีรศิลป์ธีรทรนั้นได้ผ่านการเล่น AFC Champions League ทั้งนั้นเลยญี่ปุ่นก็เลยต้องการครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนี้ก็ต้องบอกว่าเริ่มแล้วที่ทางเจลีกนั้นกำลังจับจ้องกำลังมองอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูกาลพิเศษนี้ที่จะมีการแข่งขันก่อนที่จะเปิดฤดูกาลจริงเพราะว่าจะมีการแข่งขันที่เนี่ยเขาก็ต้องการนักเตะอย่างน้อยเนี่ยยืมตัวไปดูก่อนถ้าเกิดว่าผลงานดีอาจจะต่อสัญญาออกไปก็ได้และที่สำคัญก็คือว่าเจ้ากันนั้นไม่มีปัญหาในเรื่องที่จะเล่นในลีกนอกต่างๆเพราะว่าตัวเองนั้นก็อยู่ต่างประเทศมาต้องนานอยู่ฝรั่งเศสเล่นอยู่กับเลสเตอร์เรียกว่าตอนนี้พร้อมทุกอย่างที่สำคัญก็คือว่าร่างกายนั้นกลับมาเป็นปกติฟอร์มเดิมก็เลยกลับมาเจ้ากันเคยบอกไว้นะครับว่าเขาก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าตัวเองนั้นมีส่วนที่ถ้าจะไปเจลีกนั้นไปได้แต่ที่รู้ว่ายังไม่มีทีมไหนติดต่อมาก็มีแค่ข่าวเท่านั้นแหละตัวเองก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดกับราชบุรี FC แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าทางสื่อญี่ปุ่นนั้น จับไปเสนอข่าวแล้วที่สำคัญก็คือว่าเขาพูดถึงประเทศไทยเหมือนกันว่าถ้าเกิดมีนักเตะหลายคนเนี่ยที่ไปเล่นเจลีกและเกิดว่านักเตะคนใดคนหนึ่งที่ทำผลงานที่ดีในเจลีกหรือเจ้ากันที่ไปเนี่ยทางเจลีกนั้นก็จะได้กลุ่มคนจากประเทศไทยและทำให้เจลีกนั้นมีความนิยมในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าในขณะนี้มีนักเตะไทยไปเล่นอยู่แค่2คนเท่านั้นก็มีสุประโชคสารชาตินั้นยังมีผลงานอยู่แต่ทางปรเมศอาจวิไลกับจูบิโลอิวตะยังไม่มีโอกาสได้ลงหลังๆนี้ทางเจลีกกับประเทศไทยก็ค่อยๆห่างออกไปก็หวังว่าเจ้ากันนั้นเป็นนักเตะที่หลายคนนั้นชื่นชอบอยู่ในประเทศไทยถ้าเกิดว่ามีโอกาสมาเล่นในเจลีกเนี่ยอาจจะดึงแฟนบอลชาวไทยนั้นกลับมาดูเจลีกอีกครั้งหนึ่งแต่แอดมินก็ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยเขาก็อยากจะดูไม่ว่าจะเป็นสุประโชคสารชาติหรือปรเมศที่เขาไม่ได้ดูหรือทางเจลีกคิดว่าแฟนบอลชาวไทยลดน้อยลงเนี่ย มันเกิดจากว่าไม่มีช่องทางที่จะดูท่านผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไร มันไม่มีช่องทางจะดูจริงๆทุกคนต้องไปหาช่องทางตามธรรมชาติดูที่ถ่ายทอดสดนั้นก็ไม่ได้มีนักเตะไทยลงเล่นเพราะว่าจะถ่ายใน J1 ใน J2 นั้นหมดสิทธิ์เลยเพราะฉะนั้นทุกคนอยากดูแต่มันดูไม่ได้ ก็เลยไม่ดูไปเลยแบบนั้นแหละหาลำบากหาที่ดูลำบากต้องไปหาช่องทางตามธรรมชาติดูกันทุกคนอยากดูสุประโชคสารชาติแต่มันไม่มีใครที่จะถ่ายทอดสดมาที่ประเทศไทยไม่กล้าที่จะลงทุนแต่กล้าที่จะลงทุนกับทีมที่ไม่มีนักเตะไทยอยู่ถ่ายทอดสดกันได้แอดมินขอพูดกันแบบนี้เลยนี่คือที่มาที่ไปว่าทำไมคนไทยไม่นิยมดูเจลีกกันสาเหตุก็คือแบบนี้แหละท่านผู้ชมคอยติดตามกันนะครับ